สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนพี่เพื่อนๆมาเบิ่งการทำการบินนะครับ ของชาวร่มบินอุบลราชธานี มื้อนี้ได้มาบินสนามแจระแมอุบลนะครับ มาบินกันสามร่ม จะมีผม มีพี่ดาว และก็น้องไอโฟน เก็บไฟรัวๆกันครับมื้อนี้สามร่ม พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นเฮาก็มาจัดเครื่องจัดร่มเตรียมการบินกัน เพื่อความปลอดภัยในการ safety นะครับ ตอนนี้เหลือผมผู้เดียวแล้ว สองร่มขึ้นไปเทิงฟ้าไปแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปเบิ่งผมบินกันเลย สนามแจระแมอุบลเส้นไปทางอุบลเขื่องในนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นลานของโตโยต้า พวกเฮาก็พากันมาบินตรงนี้เป็นประจำ สนามกว้างสวย take off สวยๆนะครับ บินขึ้นไปแล้วเฮาก็พากันไปเล่นอยู่ทุ่งนาไปฝึกซ้อมกันอยู่ทุ่งนากันเลยฝั่งซ้ายมือของการทำการบินมื้อนี้ เดี๋ยวตามไปหาพี่ดาวกับน้องไอโฟนกันเลย อย่าลืมการ take off ทุกครั้งนะครับ เฮา take off ขึ้นไปแล้วเฮาต้องเช็คอุปกรณ์ซ้ายขวาเลเซอร์สาย ต้องอย่าให้มันพันกันนะครับ ถ้าพันกันแล้วเฮาต้องรีบมาแก้ไขคือการ landing มาแก้ มาจัดร่มจัดสายใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัย ถ้าสายบิดสายเบี้ยว หรือว่ามีเศษหญ้าเกี่ยวพวกสาย ร่มมันจะทำให้เกิดอันตราย เกิดขึ้นได้นะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปทุ่งนากันเลย ตามหาพี่ดาวกับน้องไอโฟนกันครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะครับ ย่างเข้าสู่หน้าฝน ข้างล่างพื้นที่นาก็จะเป็นตอฟางแห้ง ก็สิแห้งแล้งแหน่จักหน่อย ขนาดอยู่แถวในเมืองก็ยังมีการเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันนะครับ นี่บินข้ามสระน้ำกันไปเลย ลมก็จะกระตุกกระตุกแน่ เพราะว่าไอน้ำกับความร้อนนะครับ มันบ่ถืกกัน มันจะทำให้เป็นลมหมุนนะครับ ลมข้างหน้าผมนี่ก็เป็นน้อง iPhone นะครับ น้อง iPhone น้อง 11 ขวบ ตอนนี้บินเก็บไฟ น่าจะประมาณ 40-50 ไฟเข้าแล้วนะครับ น้องเก่งมาก ผิดพลาดน้องก็ต้องแก้ ให้เป็นความเคยชินนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการบินแต่ละไฟ เฮาก็บินไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศท้องฟ้า เมื่อใดบ่ได้บินเหมือนจะนอนบ่หลับนะครับ บินขึ้นมาแล้ว โอ้โห สัมผัสบรรยากาศบนท้องฟ้า มุมสูงแนมลงไปข้างล่างเนี่ย โอ้ย สบายใจนะครับ หลายๆคนอาจจะบ่สามารถเห็นมุมนี้ได้ แต่พวกผมขึ้นมาประจำชินแล้วนะครับ ขนาดชินแล้วยังอยากบินทุกมื้อนะครับ หลายๆคนถามนะครับว่าพวกเจ้าบินนี่เปลืองน้ำมันหลายบ่นะครับ ค่าใช้จ่ายหลายบ่นะครับ บอกเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายในตอนนี้ในการบินแต่ละครั้งนะครับ จะมีค่าน้ำมันในการบิน เต็มที่ก็มื้อละ 2 ลิตรนะครับ 2 ลิตรกะน้ำมันเบนซินก็ลิตรละ 50 นะครับ ตีไป 50 บาทกะ 2 ลิตรก็ 100 นะครับ 100 บวกน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ออโต้ลูปก็ประมาณลิตรละผสมนะครับ ใส่ผสมกับน้ำมันเบนซินนี่ ลิตรละ 30 ซีซีนะครับ ต่อ 30 ซีซีก็เป็น 60 ซีซีนะครับ 60 ซีซีต่อ 2 ลิตร ก็จะประมาณนี้นะครับ ตีไปเป็นเงินก็ 200 บวก 40 บาทไป 240 แล้วนะครับ แล้วก็ ค่าน้ำมันรถวิ่งมาสนามแจระแมก็อยู่ประมาณ100นะครับ ตีทิ้งไปนะครับ ก็เป็น 340 บาทต่อไฟนะครับ นี่นะครับผมบินประมาณนี้นะครับ ต่อไฟบินนะครับ ตัวนี้คือเฮ้า บ่มีปัญหาอยู่เลยนะครับ ในเรื่องในการบินนะครับ ที่มาบินแต่ละเทือที่เฮ้าได้บินแต่สัมผัสกับอากาศมุมสูงแบบนี้นะครับ มันเป็นอีหยังที่หลายๆคน <coughs> อยาก เจออยากมาเบิ่งนะครับ นี่ ข้างหน้าผมก็เป็นน้อง iPhone นะครับ ตอนนี้ก็บินตามน้อง iPhone ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บภาพมุมสูงให้ งามๆนะครับ ร่มของพวกผมนี่บินนี่ก็จะมีเร็วมีช้านะครับ สามารถเปิดเร็วเปิดช้าได้นะครับ ก็คือรถนั่นแหละครับ บิดเร็วก็ไปเร็วบิดช้าก็ไปช้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับใส่ ในการเปิดบิดทิมนะครับ ทิมก็คือทิมความเร็วของลมนะครับ มันสามารถเปิดขึ้นเปิดปิดลงได้นะครับ เพิ่มความเร็วช้าลดความเร็วได้นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ความปลอดภัยนี่ อยู่ที่การฝึกนะครับ การฝึกฝนแล้วก็การเทรนนิ่งของผู้ฝึกนะครับ แต่หลายคนอาจว่ามันจะเป็น กีฬาที่ ผาดโผน เป็นอันตรายนะครับส่วนพวกผมแล้วนะครับ ตอนนี้ กะบ่ประมาทนะครับ เล่นๆไปแล้วเฮาก็ฮู้จัก safety นะครับ ความปลอดภัย ก็เป็นเรื่องที่ ธรรมดาไปแล้วนะครับ เฮาบินหลายๆเก็บไฟหลายๆก็ฮู้ในการบินนะครับ แต่ละรอบว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด safety จั่งใดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สนามแจระแมอุบลราชธานี นะครับ ให้พี่น้องมารับชม ยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ติดถนนใหญ่ ก่อนจะถึงสนามจะเป็นปั๊มน้ำมัน บางจาก เอสโซ แล้วก็เป็นสนาม ลานกว้างของโตโยต้านะครับผ่าน ห่างจากโตโยต้าไปอีกก็เป็นปตท.นะครับ นี่นะครับ ก็มุมสูงก็อยู่ประมาณนี้นะครับน้อง iPhone landing ไปแล้วนะครับ สวยงาม ก็เหลือผมอยู่บนฟ้าผู้เดียวนะครับ ช่วงนี้ก็หมุน บินกลับไปเพื่อจะหันหน้าเข้าสวนลมนะครับ เพื่อเขาจะลง ได้อย่างนิ่มนวล หลายๆคนอาจจะถามผมนะครับใส่กล้องอีหยังพี่ถ่ายในมุมสูงคือชัดแท้ ผมใส่กล้องนะครับ ผมใส่กล้อง GoPro Max 360 นะครับ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง Extreme มีเลนหน้าหลัง2เลน สามารถถ่ายมุมใดก็ได้เลือกเอานะครับตอนที่เฮา ดีดลงโทรศัพท์นะครับเฮาสามารถไป แคปหรือว่าไปตัดต่อเอานะครับมุมใดก็ได้นะครับ360องศาเลือกมุมได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตำแหน่งติด ไผบ่ฮู้ตำแหน่งติดก็หรือว่าติดบ่เป็น ติดมุมไหนพี่ของพี่คือจังสวยแท้ ทักมาสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ สนามแจระแมก็ จะมุมสูงก็จะประมาณนี้นะครับผสม มีต้นไม้ น้อยๆอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมจะ landing แล้วผมก็เลยเช็คสายนะครับว่ามันพร้อมมันติดมันขัดบ่นะครับก่อนจะ landing แต่ละรอบนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็จะข้อเครื่องลงมาคอยย่อนๆลงมาเรื่อยๆนะครับคอยเบรกลงเรื่อยนะครับ พอขาแตะพื้นปุ๊บ เฮาก็ดึงเบรกมือสุดนะครับมือต้องลงต่ำสุดนะครับ สังเกตเบิ่งมือผมนะครับ รอบนี้ยังบ่ทันลงนะครับเดี๋ยววนอีกรอบนึง เพิ่นว่ากำลังม่วนขอวนอีกจักรอบแน่ ไฟของมื้อนี้ก็ใช้เวลาบินไปหลายเติบนะครับ ในคลิปก็ร่วมตัดต่อตัดออกหลายเติบนะครับเหลืออยู่12นาทีคลิปนี้นะครับ landing แล้วครับผม นี่ แล้วก็กลับโตนะครับเอาลมลง นี่นะครับคือการเอาลมลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ลมต้องอยู่หลังเฮาเสมอนะครับกลับโตนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับ ส่วนใครที่ถูกใจกดติดตามให้นำด้วยครับเด้อขอบคุณครับ